stream สดครั้งแรกนะครับผม
เสียแล้ว
อะไรบ้างเนี่ยนะครับผมก็ ดูกันนะผม ก็ตอนนี้ยังไม่มีคนดูครับผมเพิ่งเริ่ม
ก็ไม่ใช่ก็ยังไม่ได้เปิดเน็ตอะ
เดี๋ยวผมเข้าไปดูใน YouTube ก่อนนะครับผมว่าขึ้นหน่อยครับผมเช็ค นะครับผม ก็มาเข้า ตอนนี้ก็เวลาจะเที่ยงคืนแล้วผมก็มีใครมาก็สุดยอดแล้วผม มันไม่มีหรอกนะครับ ก็เลยมา stream เล่นๆ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมา stream นะครับผม อันนี้ก็จะลองก่อนนะครับ มีอะขึ้นนะแป๊บหนึ่งครับผม ขึ้นป่าวะนะ stream อยู่วะ อ๋อ stream อยู่ แป๊บนึง stream อยู่วะ
กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคน
ครับผมโอเค stream อยู่นะผมนะตอนนี้ stream อยู่ครับผมมา ก็
กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ครับผมโอเค
มา
stream อยู่นะผมนะตอนนี้ stream อยู่ครับผมมา
ครับผม
ก็
ใครว่างๆก็เข้ามาได้ครับผมห้อง31นะครับ ก็มาดูกันเลยครับผมก็
มาครับผม
ไป ตอนนี้ก็เปิด
ใครว่างๆก็เข้ามาได้ครับผมห้อง31นะครับก็มาดูกันเลยครับผม
ห้อง31นะครับ โอเคครับผมก็มีคนเข้ามาแล้วผม แคทเปอร์โอเคครับผม มา ดูกันเลยครับผมว่าโหดขนาดไหนครับผม เจสพิมพ์ผิดนะครับผมมาเชดโดนมีดแล้วผมมาโดนมีดเหลา มา ในนั้นมันก็อาจจะช้าหน่อยนะผม มา เชด stream สดอยู่ครับผม stream มา กี่โมงครับผม
บอกมันกูจะดูหนังไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปก่อนเลย
มา
มึงยกพี่ไว้เก็บ
วันนี้เราคนตรงนี้กัน
ก็หาห้องเล่นกันเลยนะครับผมมา ห้องไหนดีอะ เดี๋ยวไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะ
ครับผมก็
ปิดไฟยังนี่ไอ้เหี้ยมึงจะไฟ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมแป๊บ โอเคครับผมก็มาต่อกันแล้วผม มา เน็ตช้าเปล่านะครับผมเดี๋ยวดู โอเคตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วครับผม ไป ช้า ช้าปะเนี่ย ผม คู่ ครับผมก็มาต่อกันเลยนะผมมา ครับ เกมข้างผม ครับพอดีก็ครับผม เชด มันอาจจะแหลกครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ตายปะ เหี้ยได้ กระตุกเลย มันก็มีแหลกนิดๆนะผม โดนเก็บไปแล้วครับผมตอนนี้ก็ คนดูอยู่4คนนะครับผม เล่นแหลกไหมมันไม่แหลกมาก กำลังพอดีปกติครับผม ครับผมเข้ามาได้เลย ใครยังไม่นอนก็เข้ามานะผมปิดฉากก่อนนอนนะผม โยโย่ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวจริงๆครับผม อันนี้ก็สตรีมครั้งแรกนะครับผมก็ยังไม่พูดอะไร ขอแค่นะครับแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เชโด มาใครอยากเล่นก็เข้ามาเลยครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาดูเยอะเท่าไหร่ครับผม เชโดน มีอยู่3คนนะผม โอเค 10 ก็ มาดู ไอ้นี่ครับความคมชัด ถือว่าก็สูงอยู่นะครับผม มันไม่แหลกนะครับ เลือดเลยหนึ่ง เฮ้ยระวังใจเย็นครับผม ใครดูสตรีมผมอยู่ก็ มาเข้ามายิงได้ครับผมเข้ามาเล่นด้วยได้นะครับ โอ้โดนลูกหลงสะกิดไปลูกกระสุนหนึ่งอันก็ตายครับผม โปรแกรม มาครับผมมาได้ครับผมมา โย มา เราก็เห็นนะผมโอ้ ใจเย็นครับผม16เท่าแล้ว17 16ครับผม ครับผม จะจบ 30 30มา นะผมก็ โยโย่อุ้ยระวังโอ้โหโดนเก็บไปแล้วครับผม เช้าบ่ายๆเย็นๆแล้ว ช่วงวัน โอ้โห เจ็บหนักครับผม คนดู5คนนะผมเลย4ครับผม ก็น่าจะเข้ามานะ คือแบบคนดูหายนี่แบบไม่ได้หายไปไหนครับผม อาจจะเข้ามาก็ได้ครับผม โอ้โหโดน headshot ทำไปได้ครับผม แบ่งมั้งเซ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ขอ เฮ้ย โอ้ยโดนหลังครับผม เดี๋ยวมีเกมอะไรเดี๋ยวจะมา stream ให้ดูแล้วกันครับผม อ๋อ โอ้โห โดนยิงครับ จะลองกระโดดนะ อยู่ไหนวะเนี่ย คืองง เชดโดนได้ไงวะ แม่งฟุกว่ะ ไม่ตั้งใจนี้ยิงโดนนะ โอ้ย วิ่งมาหลบที่ฐานก็ไม่เหลือครับผม มา ไม่โดน ไม่ทันครับผม ก็ตรวจเช็คสภาพตลอดนะผมว่าเน็ตมันดีเปล่า โดนหลังด้วยดิ เชดโดนในเสาครับผม กระโดดมายิงได้เลยครับผม ก็ได้คะแนน800ครับผม เลยเยอะเลยครับผมกว่าจะได้เลื่อนอีกทีครับผมอีกนาน ฮะ ดูไม่ได้เหรอ เอาเป็นไรอะแป๊บเน็ตมันเป็นไรอ่ะ ก็ได้นะ ได้ไหม ดูได้เลยครับผม มา ก็เชิญกันต่อครับผม มาครับผม มา นะครับผม เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวน่าจะไปนอนแล้วง่วงครับผม นะครับเดี๋ยวก็เจอกัน พรุ่งนี้ละกัน ว่างๆเดี๋ยวจะมา stream ให้ดูครับผม ไม่รู้จะว่างเปล่า ครับถ้าเกิดว่างจริงๆเดี๋ยวจะ stream ให้ดูครับผมสดๆ นี่ก็ stream ครั้งแรกครับผม ไม่รู้ว่าในวิดีโอมันจะ lag เปล่า เดี๋ยวจะลองไปดูด้วยไง โอ้โห โดนนะผม อ๋อ skill หมด นึกว่าอะไร สามรุมหนึ่งนี่ไม่ได้ได้เปรียบนะผม คนหนึ่งคน ได้เปรียบ สามคนนี่คือเสียเปรียบครับไม่ได้รุม แบบมันยังไงอะคนเดียวนี่จะเลือกยิงไงก็ได้ผม ใช่เสียเปรียบครับผม ใช่เสียเปรียบครับผม โอเคครับผม ได้ ฝีมือก็ใช้ได้ครับผม แบบมาแหลกๆครับผม โอเคได้ละ มา โอ้แหลกๆปั๊ม เจ็ด แหลกแล้วครับผม เกิดอาการแหลกเกิดขึ้นนะครับผม เป็นไรไม่รู้ อยู่ไหนวะเนี่ย เชดโดนยิงครับผม เริ่มแหลกอะปั๊ม ตอนแรกๆไงไหมแหลกเนาะ เวลาแหลกแล้วเนี่ย โอ้โหกระตุกวาบๆเลย ขอหนึ่งตัวนะครับผม ก็ไปลุยกันเลย ชะโอ้ยเฮชอตครับผม เก็บหมดครับผม แหลกๆอ่ะเริ่มแหลกแล้วครับผม น่าจะจบคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวก็ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ มันโดนยิงข้างหลัง โดนเก็บไปแล้วผม แคทเปอร์ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่1ครับผม ไปอยู่ไหนผม มา ลุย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  เอาจริงวะสองบ้าง ใช่ใช่ โหดอยู่โหดอยู่ครับผม ลงพรมนะครับผม โหดอยู่ ถ้าเฟียวฟ้าพอตัวครับผม เชด โอเค น่าจะจบตานี้ตาสุดท้ายครับผม พอดีว่าเริ่มง่วงนอนแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ได้11ต่อตาย6ครับผม นะครับผม โอเคครับผมผ่อนดีครับผม ใคร ก็ก่อนนอนก็อย่าลืมผมพลาดนะครับผม ก็ โอเค บ๊ายบายครับผม ก็เจอกันพรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับผม ไปละ ครับผม